คุณผู้ชมครับ คุณอาจกำลังใส่หยกปลอมโดยไม่รู้ตัว ใช่ครับ ฟังดูเหมือนเรื่องตลก แต่ในวงการหยกจริงๆ สิ่งนี้เกิดขึ้นบ่อยมากกว่าที่คิด หลายคนซื้อมาด้วยความมั่นใจว่าของแท้แน่ๆ เพราะดูเงา ดูสี ดูเย็นเหมือนของจริง แต่สุดท้ายกลับพบว่า มันคือของเทียมที่ผ่านการอัด ย้อม หรือหล่อขึ้นมาทั้งชิ้น และที่น่ากลัวคือ บางครั้งแม้แต่เซียนเองก็ยังเคยถูกหลอก ก่อนอื่นเราต้องเข้าใจก่อนว่า หยกแท้ไม่ได้หมายถึงหยกทุกชิ้นที่เย็นหรือมีสีเขียว ในโลกนี้มีหินหลายชนิดที่ดูเหมือนหยกได้มาก ทั้งแก้ว ควอตซ์ เซอร์เพนทีน หรือแม้แต่พลาสติกแข็งที่ผ่านการขัดเงา แต่หยกแท้ที่วงการยอมรับจริงๆ มีเพียงสองชนิดเท่านั้นครับ คือ 1. หยก jade หยกที่แข็ง ใส ละเอียดที่สุด ส่วนใหญ่พบที่พม่า 2. หยกเนไฟรต์เนื้อนุ่นกว่า สีออกขาว ครีม หรือเขียวหม่น มักพบในจีน แคนาดา หรือไซบีเรีย ส่วนที่เหลือ ถ้าไม่ใช่สองชนิดนี้ ต่อให้สวยแค่ไหน ก็ไม่ใช่หยกแท้ครับ แต่เรื่องมันไม่ได้จบแค่นั้น เพราะของปลอมที่เราเห็นทุกวันนี้ ไม่ได้เป็นของปลอมแบบง่ายๆ อีกต่อไปแล้ว บางชิ้นเป็นหยกจริงที่โดนปลอมในภายใน คือเป็นหยกเกรดต่ำที่ผ่านการฟอกหรือ bleaching เอาสีออก แล้วอัดสารโพลิเมอร์หรือ impregnation เข้าไป เพื่อทำให้ใสขึ้น เงาขึ้น ดูดีขึ้นในสายตาเรา นั่นแหละครับ คือสิ่งที่เรียกว่าหยกเกรด B และถ้าถูกย้อมสีเข้าไปอีก ก็จะกลายเป็นหยกเกรด C หลายคนไม่รู้หรอกครับ ว่าหยกที่ใส ๆ สีสวยเกินจริง พื้นผิวเรียบเหมือนแก้วแต่อายุยังใหม่ นั่นแหละ สัญญาณเตือนว่า คุณอาจกำลังถือหยกที่ผ่านสารเคมีหนัก ๆ อยู่ งั้นลองมาดูกันครับ วิธีเช็คง่าย ๆ ที่แม้แต่เซียนหยกก็ยังใช้ 1. ฟังเสียงด้วยการเคาะ หยกแท้เมื่อเคาะกันจะให้เสียงใสกังวาน คล้ายเสียงแก้วคุณภาพดี ไม่ใช่เสียงแตะแบบหินหรือพลาสติก บางเซียนเรียกว่าเสียงมีวิญญาณ แต่หยกปลอมหรือหยกอัดจะให้เสียงทึบ สั้น และขาดพลัง 2. สัมผัสความเย็น หยกแท้จะมีความเย็นลึก เย็นแบบคงที่ต่อเนื่อง แม้สัมผัสไว้นานก็ยังเย็นอยู่ ในขณะที่ของปลอม เช่น พลาสติก หรือหินย้อม จะเย็นแค่ตอนแรก เพราะอุณหภูมิผิวเย็น แต่พอจับสักพักจะอุ่นตามมือ 3. ดูผิว ดูรอย หยกแท้จะมีผิวที่เรียบแต่ไม่เงาจนหลอกตา มีความนุ่มลึกเหมือนมีแสงอยู่ข้างใน หยกปลอมจะเงาแวววาวเกินไป หรือสีดูนิ่ง เรียบจนผิดธรรมชาติ ถ้าใช้ไฟส่อง คุณจะเห็นรอยแตกร้าวเล็กๆ หรือจุดฝังตัว ซึ่งเป็นเรื่องปกติของหยกแท้ เพราะธรรมชาติไม่มีอะไรสมบูรณ์ 4. ทดสอบแสง UV นี่คือเทคนิคที่ร้านมืออาชีพใช้กัน หยกแท้จะไม่เรืองแสง หรือเรืองเพียงเล็กน้อย แต่หยกอัดสารเคมี หรือหยกย้อม มักเรืองแสงสีฟ้า หรือเขียวอ่อนภายใต้ UV เพราะสารโพลิเมอร์สะท้อนแสง 5. ขอใบเซอร์จากสถาบันที่เชื่อถือได้ ถ้าซื้อชิ้นที่มีราคาหลักหมื่นขึ้นไป ต้องมีใบรับรองจากสถาบันอัญมณี เช่น GIA NGTC หรือสถาบันที่มีชื่อเสียงในพม่าและฮ่องกง ใบเซอร์จะระบุชัดว่า เป็น jadeit หรือ nephrite ผ่านการปรับปรุง หรือทรีทเมนต์หรือไม่ สีธรรมชาติ หรือย้อม และนี่คือด่านสุดท้ายที่แยกหยกแท้ออกจากหยกแต่งได้อย่างชัดเจนที่สุดครับ แต่ถ้าคุณไม่มีเครื่องมือ ไม่มี UV ไม่มีห้องแลบ ผมมีวิธีง่ายๆ ที่ใช้ตาเปล่าก็พอเดาได้ครับ ให้คุณดู 3 อย่าง 1. สี ถ้าสีเขียวเข้มจนนิ่ง เหมือนปากกาเมจิก ให้สงสัยไว้ก่อน 2. เงา ถ้าเงาแบบกระจกแวววาวเกินไป ก็อาจเป็นการเคลือบผิว 3. ราคาขาย ถ้าของดูดีแต่ราคาต่ำเกินจริง ไม่มีทางครับ เพราะหยกแท้ราคาดี ไม่มีทางถูก โดยเฉพาะถ้าเขาบอกว่าเป็นหยกเกรด A แต่ขายราคาหลักพันต้นๆ นั่นไม่ใช่ของจริงแน่ครับ สุดท้ายนี้ ผมอยากฝากไว้ครับ ว่าการดูหยกไม่ได้มีสูตรสำเร็จ แม้แต่เซียนยังดูผิดได้ เพราะของปลอมยุคนี้มันถูกทำให้เหมือนมาก จนต้องใช้เครื่องมือเฉพาะทางถึงจะแยกได้ครับ แต่สิ่งที่เราทำได้แน่ ๆ คือ อย่าซื้อด้วยอารมณ์ หยกเป็นของศักดิ์สิทธิ์ในความเชื่อของหลายวัฒนธรรมจริง แต่ก่อนที่ให้มันคุ้มครองเรา เราก็ต้องรู้ก่อนว่ามันแท้พอที่จะคุ้มครองได้หรือเปล่า เพราะสุดท้ายแล้ว หยกที่ดีที่สุด ไม่ใช่หยกที่แพงที่สุด แต่คือหยกที่เรารู้จริง และเข้าใจมันมากพอก่อนจะใส่ไว้บนข้อมือเรา คุณอาจกำลังใส่หยกปลอมอยู่โดยไม่รู้ตัว แต่หลังจากวันนี้ คุณจะไม่มีวันถูกหลอกได้ง่ายอีกต่อไปแล้ว